หนึ่ง
มาครับปอบดำปูกับปู่มหามุนีนะครับยกแรก เอาไว้เอาไว้มวยสากลนะครับนี่มวยสากล อ่ะนักนักปากนักปากกูคือเหยียบไป นี่มวยสากลนะครับมวยสากลนะครับ ครับนี่คือมวยสากล
ดำนี่เป็นลมหรือเปล่าครับไฟนี้
อ้าวนักพากย์เหยียบไปแล้ว โอ้ยหนอ ได้เลย
ปอบดำนิ่งมากเลยครับ
เอาเอาดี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 
ปอบดำเย็บเย็บปอบดำเย็บซ้ายปอบดำเย็บขวา
โอ้ปูคล่องกว่าครับโอ้ยปูไว้กว่าไม่น่าปูไม่น่าปูขอต่อยมวยสากล
ต่อยท้องต่อยท้องปอบดำ
โอ้ยมัดรั้วด้วย
โอ้ยปอบดำเอาจริงว่ะปอบดำ
ชกหน่อยครับชกหน่อย ปูโชว์เลยปูโอเค
ปอบดำต่อยขวาปูดำปูต่อยขวา
โอ้โหมันนะครับมันนัก
ปอบดำโดนโอ้ยปอบดำโดนแล้วปอบดำโดนอีกแล้วปอบดำเอาคืน โอ้ยปูปูต่อยหนึ่งสองปอบดำต่อยมาหนึ่งหมัด
นักพากย์กูก็เงียบแต่ละบาทเลย
โอ้ยปอบดำปูเย็บปู
โอ้ ไม่ใช่
เย็บ ปอบดำเย็บปูเย็บซ้ายปูเย็บขวาเลยอ้อปูต่อยขวาท้อง
ปูเอาวิววิวปู ปูเดินชนเลย
โอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เด้เด้เด้
หมดยกที่หนึ่งครับ
เออตบมือตบมือ
ยกที่หนึ่งครับ ยกสองครับยกสองยกสอง
ปูขวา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 ปอบดำซ้ายปูขวาปูขวาปอบดำขวาโอนใหญ่เลย
ชนไปปูชนไป
ซ้ายซ้ายซ้าย
ปอบกันแล้วกดแทงทั้งสองคนโอ้ย
หมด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 
หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ชนเลย
ขวา
เอาเลย
ขวา
ไป
ปอบดำซ้ายปอบดำขวาปอบดำขวาปอบดำซ้าย
ชนไป
ปูเมาปูเมา
เลยเลยเลย
ปอบดำซ้ายเอาปูขวา
เปลี่ยนไปแบบยกที่หนึ่ง
ปูเย็บปูเย็บซ้าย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 
เปลี่ยนไปบอกยกกันเลยครับยกที่สองแล้ว
โอ้ยปู่เจี๊ยบ
ไฟยกครับไฟยก
ปู่เจี๊ยบเหลือแต่ปอบดำจะเป็นลมแล้ว
กรรมการครับไฟยกที่สองนั่นเลยครับยกที่สองแล้ว
ใช่ว่าเปลี่ยนหน่อย
ปอบดำต่อยปู่เขาจะเป็นลมแล้วปู่ขออย่างเดียวยกนี้ครับ
ต่อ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 
เข้าไป ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอ้ยโอ้ยปอบดำยับซ้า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 ยสี่รอบปอบดำปอบดำปอบดำโอ้โห
หมดยกที่สองครับ
มาเตะโอ้โห
ปอบดำทำหวายนะครับ เออ สามยกต่อไปเป็นยกสุดท้าย ไปบอกยกก็ขึ้นมาแล้วครับ
แจ๋วเนี่ย
ได้สวยๆ
มาตรฐาน อ่ายกสุดท้ายครับยกสุดท้ายมวยสากลนะครับ
ปอบดำ
จะไม่มีเสียงเพลงเสียงปี่มวยไทยนะครับเพราะเป็นมวยสากลนะครับเลยเงียบเหงาหน่อยนะครับก็จะประมาณนั้น
จะยากครับ
ว่ามันเงียบกิ๊บเลยเว้ย
เดี๋ยวนัดต่อไปมึงก็ปู มึงกูเลย
นะครับตอนนี้กำลังมัดนวมอยู่นะครับ
ต่อเลย
มัดนวมไม่แข็งนะครับ ราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
มึงเอาพันอมเลยส่งเดี๋ยวกูส่งพันกูไป
ยกที่สามยกสุดท้ายครับ
อ๋อลุงครับ
ยกสุดท้ายครับ
ปอบดำยับซ้ายปอบดำโยกปอบดำตี
ใครจะตกใครจะตกใครจะตก ใครจะตกใครจะตกใครจะตก ใครจะตกใครจะตก ใครจะตกใครจะตก เฮ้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 
ไปเรื่อย
เฮ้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 
ขวา ปอบดำซ้ายกอดกันไว้ อ่าครับต่างคนต่างเหนื่อย โอ้ต่างคนต่างเหนื่อยครับโยกโยกครับต่างคนต่างโยก
ดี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 
ปูเย็บปูเย็บซ้ายเย็บขวา
ดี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 
ปูเย็บหมุนหมุนซ้ายปูเย็บซ้าย ปูเย็บปอบดำเย็บ ปอบดำนิ่งปอบดำโดนซ้าย ปอบโอ้ยปูเย็บซ้ายปอบดำขวาซ้าย ปอบดำปอบดำซ้าย ปอบดำปอบดำวนปูก็วนปอบดำก็วนปูเย็บขวา โยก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 น้องโยกครับปูเย็บขวาไปอีกทีโยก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 
เอาไปให้มันนั่นนะ เป็นโค้ชเลย เสียงดีว่ะ
มาพลาดแม่
อ้าวหมดยกครับ
สุดท้ายครับ ขอเสียงตบมือนะครับ อ่า
เสมอกันครับเสมอกันเสมอกันโอเคครับเดี๋ยวเสมอกัน
ชกกันสนุกครับ